หลายคนน่าจะเคยสงสัยหรืออาจจะสับสนกันอยู่บ่อยๆนะครับ กับคำว่าสิทธิ แล้วก็เสรีภาพ คือฟังเผินๆเนี่ยสองคำนี้มันเหมือนจะใช้แทนกันได้เลยใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมครับว่าในทางกฎหมายแล้วเนี่ยโอ้โหความหมายมันต่างกันคนละเรื่องเลย เอาละครับ วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจนี้ไปพร้อม ๆ กันเลย เราจะค่อยๆ ไล่เรียงไปทีละประเด็นนะครับ มีทั้งหมด สี่ เรื่องหลักๆ ด้วยกัน ก็คือความแตกต่างของสิทธิกับเสรีภาพคืออะไร แล้วการสร้างสมดุลมันเป็นยังไง มีระบบอะไรมาคอยคุ้มครอง แล้วก็สุดท้ายเลย รากฐานที่สำคัญที่สุดของเรื่องทั้งหมดนี้คืออะไร
ครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกกันเลย สิทธิกับเสรีภาพ ความแตกต่างที่สำคัญที่สุดของมันอยู่ตรงไหนกันแน่
คำถามก็คือ แล้วตกลงสองคำนี้มันต่างจริง ๆ ยังไงล่ะ
โอเคครับ นี่คือหัวใจของมันเลยนะ สิทธิเนี่ยลองนึกภาพว่ามันคือการที่เราไปเรียกร้องให้คนอื่นต้องลงมือทำอะไรบางอย่างให้เราครับ เขาเรียกว่ามันเป็นการสร้างหน้าที่เชิงรุกหรือ positive duty ส่วนเสรีภาพเนี่ยจะตรงกันข้ามเลย คือการที่คนอื่นต้องไม่เข้ามายุ่งกับเรา ต้องปล่อยให้เราอยู่เฉยๆ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นหน้าที่เชิงรับหรือ negative duty หรือพูดให้เห็นภาพง่ายๆเลยก็คือการปล่อยให้เราเป็นอิสระนั่นเองครับ
อ่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ ลองนึกถึงสิทธิในการได้รับการศึกษาดู สิทธิเนี่ยมันหมายความว่าเราเนี่ยสามารถไปเรียกร้องให้รัฐต้องสร้างโรงเรียน ต้องจ้างคุณครู ต้องจัดระบบการศึกษาขึ้นมา เพื่อให้เราได้เรียนหนังสือ เห็นไหมครับ นี่แหละคือการเรียกร้องให้รัฐต้องลงมือทำบางอย่างให้เรา
ซึ่งแนวคิดนี้ก็ตรงกับที่นักวิชาการกฎหมายอย่างอาจารย์บวรศักดิ์วันโน เคยอธิบายไว้นะครับว่า สิทธิหมายถึงอำนาจที่จะให้ผู้อื่นต้องกระทำหรืองดเว้นการทำการบางอย่างตามที่เรามีสิทธิ์พูดง่ายๆก็คือ สิทธิของเราเนี่ยมันไปสร้างหน้าที่ให้คนอื่นนั่นเองครับ
ทีนี้พอมาดูฝั่งเสรีภาพบ้าง อย่างที่บอกครับว่ามันตรงกันข้ามเลย เสรีภาพคือการที่เราจะทำอะไร หรือไม่ทำอะไรก็ได้ตามใจเรา โดยที่ไม่มีใครมาขัดขวางหรือมาบังคับ นี่แหละครับคือหน้าที่เชิงปฏิเสธของคนอื่น คือทุกคนมีหน้าที่ต้องปล่อยให้เราเป็นอิสระ ตัวอย่างคลาสสิกเลยก็คือ เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น อันนี้มันไม่ได้หมายความว่ารัฐต้องไปซื้อโทรโข่งมาให้นะครับ แต่หมายความว่ารัฐเนี่ยไม่มีสิทธิ์มาสั่งให้เราหุบปาก เพียงเพราะว่าไม่ชอบในสิ่งที่เราพูด
เอาล่ะ พอเราเข้าใจความแตกต่างแล้ว ทีนี้มาดูกันต่อในส่วนที่ สอง ครับ เรื่องของการสร้างสมดุล เพราะว่าในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยไม่มีอะไรที่ไร้ขีดจำกัดหรอกครับ
คือจะเห็นว่าสิทธิและเสรีภาพเนี่ยมันครอบคลุมชีวิตเราแทบทุกมิติเลยนะ ตั้งแต่เรื่องส่วนตัวมากๆ อย่างเรื่องชีวิต ร่างกาย ความเป็นส่วนตัว ไปจนถึงเรื่องการแสดงออก เรื่องเศรษฐกิจ การประกอบอาชีพ หรือแม้แต่เรื่องที่เป็นสาธารณะมากๆ อย่างการมีส่วนร่วมทางการเมือง การเลือกตั้ง เพื่อกำหนดอนาคตของประเทศ
ฟังดูดีมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าทุกคนมีอิสระที่จะทำอะไรก็ได้จริง ๆ โดยไม่มีขอบเขตเลยเนี่ย สังคมมันจะวุ่นวายขนาดไหนคำถามก็คือ แล้วสิทธิเหล่านี้มันมีขอบเขตหรือเปล่า
คำตอบก็คือ มีขอบเขตแน่นอนครับ สิทธิและเสรีภาพของเราเนี่ยสามารถถูกจำกัดได้ แต่การจำกัดนั้นต้องมีเหตุผลที่จำเป็นจริง ๆ เท่านั้นนะ อย่างเช่น เพื่อความมั่นคงของรัฐ เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม และเหตุผลที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ เพื่อไม่ให้การใช้สิทธิของเราไปกระทบสิทธิและเสรีภาพของคนอื่นนั่นเอง ซึ่งหลักการทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยนะครับสามารถสรุปได้ดีที่สุดด้วยประโยคอมตะประโยคนี้เลย สิทธิในการเหวี่ยงหมัดของเราสิ้นสุดลงตรงที่ปลายจมูกของคนอื่น โอ้โห เป็นภาพที่ชัดเจนมากเลยใช่ไหมครับว่าเสรีภาพของเรามันต้องหยุดเมื่อมันกำลังจะไปกระทบสิทธิของคนอื่น แล้วทีนี้พอสิทธิของเรามันถูกจำกัดได้เนี่ยคำถามต่อมาก็คือ แล้วใครล่ะที่จะมาคอยตรวจสอบไม่ให้รัฐใช้อำนาจเกินขอบเขตนี่คือเรื่องที่เราจะมาดูกันในส่วนที่ สาม ครับ นั่นก็คือระบบการคุ้มครอง นั่นสิครับ แล้วใครกันล่ะ คือผู้พิทักษ์สิทธิของเรา คำตอบก็คือ มันไม่ใช่แค่องค์กรใดองค์กรหนึ่งนะครับ แต่เป็นเหมือนเครือข่ายของผู้พิทักษ์ที่ทำงานเชื่อมโยงกันเลย ตั้งแต่ศาลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองศาลยุติธรรม ที่คอยตรวจสอบกฎหมาย และการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐ ไปจนถึงองค์กรอิสระอย่างผู้ตรวจการแผ่นดิน หรือคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ที่คอยจับตาดูการละเมิดสิทธิโดยตรง ระบบทั้งหมดนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของการตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจ เอาล่ะครับ เราได้เห็นแล้วว่าสิทธิเสรีภาพคืออะไร มีขอบเขตยังไง แล้วใครเป็นคนคุ้มครอง ทีนี้มาถึงคำถามสุดท้ายที่อาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ได้ นั่นก็คือทำไมทำไมเราถึงต้องมีสิ่งเหล่านี้ด้วย รากฐานทางความคิดของเรื่องทั้งหมดนี้ มันคืออะไรกันแน่ คำตอบของคำถามนี้ อาจจะฟังดูเรียบง่ายนะครับ แต่ว่ามันทรงพลังอย่างยิ่งเลย แล้วก็เป็นรากฐานของทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเพิ่งคุยกันมาทั้งหมดด้วย สิ่งนั้นก็คือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ครับ มันคือความเชื่อที่ว่ามนุษย์ทุกคนมีคุณค่าในตัวเองที่ใครก็มาพรากไปไม่ได้ เราทุกคนเป็นเป้าหมายในตัวเอง ไม่ใช่เครื่องมือเพื่อไปสู่เป้าหมายของคนอื่น นี่แหละครับ คือเหมือนเป็นรหัสต้นทางของสิทธิทุกข้อเลย เป็นเหตุผลว่าทำไมการค้าทาส การทรมาน หรือการเหยียดหยามศักดิ์ศรีของคนอื่น ถึงเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้โดยเด็ดขาด และเมื่อเรายอมรับในหลักการที่ว่าทุกคนมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันนะครับ ผลลัพธ์ที่มันตามมาโดยอัตโนมัติเลยก็คือ ความเสมอภาคครับ คือมันไม่ใช่ว่าเราทุกคนต้องเหมือนกันทุกอย่างนะครับ แต่หมายความว่าเมื่ออยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันแล้ว ทุกคนต้องได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกัน โดยไม่มีการเลือกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม เห็นไหมครับ จากคำถามที่ดูเหมือนจะง่ายๆ เกี่ยวกับคำแค่สองคำ เราได้เดินทางมาจนถึงหัวใจทางปรัชญาของการสร้างสังคมที่ยุติธรรมเลยทีเดียว การเข้าใจความแตกต่าง การรู้ขอบเขต และก็การตระหนักถึงศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ทั้งหมดนี้คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญอย่างยิ่งเลยครับ และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่ต้องขบคิดกันต่อไปครับว่า อะไรคือขั้นต่อไปที่จะทำให้หลักการที่สวยงามเหล่านี้ ไม่ได้เป็นเพียงตัวหนังสือที่อยู่ในตำรา แต่กลายเป็นความจริงที่ทุกคนสามารถสัมผัสได้ในชีวิตประจำวันของตัวเอง